สวัสดีค่ะ มาพบกับ SiRikat อีกแล้วนะคะ <coughs> ขอโทษในความที่เป็นธรรมชาติเป็นนิดนึง คือจะมาแนะนำน้องตัวใหม่ก็คือตัว cleansing ของอลินนะคะ ตัวนี้ ทุกคนถามว่า ถามลูกค้านะว่าใช้ก่อนล้างหน้าทำอะไรบ้าง ก็ล้างเลยล้างหน้าเลยใช้น้ำแล้วก็โฟมล้าง ไม่ได้นะคะ ทุกคนผู้หญิงเราทุกคนไม่ได้เราแต่งหน้าเรามีครีมกันแดด มีครีม มีครีมกันแดด มี foundation เนาะ มีอายแชโดว์ มีต่างๆ waterproof อีก อะไรอีก ตัวนี้ค่ะ เช็ดได้ คือมันเปรียบเสมือนกับล้างจาน แต่ไม่ใช้สไลด์ ซักผ้า แต่ไม่ใส่แฟบ แบบนั้นนะคะ ก็คือเหมือนล้างหน้าแล้ว มันไม่สะอาดอะคือหน้าเราอะโบกไปด้วยอะไรก็ไม่รู้ แล้วเจอมลภาวะมาทั้งวัน เราต้องเช็ดก่อน เช็ดจนกว่าสำลีจะขาว แล้วก็ค่อยไปอาบน้ำล้างหน้า นี่คืออาบน้ำล้างหน้ามาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทา น้ำตบก่อน น้ำตบอะไรก็ได้ แล้วแต่ แคทก็มีน้ำตบของแคทแล้วกันเนาะ ก็ตบๆไป ทาทาทาตบตบ ก็เหมือนเดิมอะค่ะ วิถีเดิม แล้วก็น้องอรินคนเดียวคนเดิม แต่อันนี้มันหมดแล้ว ก็คือ อ๋อ ไม่ใช่สิ เซรั่ม รีวิวอะไรของฉันเนี่ย เทเลยแล้วกันนะ มันจะหมดแล้วล่ะ กุ๊ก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 เซรั่มนะคะ 350 บาท cleansing 350 บาท ครีมอลิน Night Repair Night Repair นะคะ ใช้แค่กลางคืน 350 บาทค่ะ ทาค่ะ เซรั่ม ตัวนี้นะคะ แคทรู้สึกว่าแคทใช้ตัวทดลองมาก่อนเนาะ เขาจะให้ตัวทดลองมาให้กับลูกทีมแม่ทีมใช้ก่อนก็คือ ผดขึ้นน้อยลง เอาง่ายๆ คือมันน้อยลง เนาะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื่นด้วย หมดแล้วใช่ไหม อันนี้หมดแล้ว เอามาแกะอันใหม่เลย แกะโชว์เลยว่าใช้จริงๆนะจ๊ะ มิได้อิงนิยาย อยากจะแพนให้ดูโต๊ะเครื่องสำอางมาก มีแต่กล่องอลิน แต่อุบาท มันรก วางโยนไว้แถวนี้แหละ เอาไว้แบบรีวิว แบบนี้ ไหนเห็นไหม นี่มีมาอีกกล่องนึง ที่ใช้แล้ว ก็ตั้ง กล่องน้องจะเป็นเยี่ยงนี้นะคะ กล่องน้อง นี่นะคะ ใช้ตัวนี้ก่อน ก่อนอาบน้ำเนาะ ออกมาเสร็จ ทาเซรั่มเนาะ ทาเซรั่มเสร็จ ทา Night Repair เนาะ ทาแบบนี้นะ จะสอนทาแบบนี้แต้ม5จุดนะคะ ไม่ต้องสอนหรอกเนาะทาเป็นอยู่แล้วล่ะ นะคะ ตรงไหนเป็นสิวก็ทาเยอะๆใส่แมสช่วงนี้สิวเห่อะตรงนี้บ่อยมาก รำคาญมาก จากหน้าสวยๆกลายเป็นหน้าผี อะไรของฉันเนี่ย ทาค่ะ ห้องก็รกค่ะ เพราะว่าน้ำแอร์พังก็เลยย้ายของมานี่ แล้วก็เป็นห้องเก็บของไปเลย สวยงามปะ จบปิ๊งแค่นี้ไม่นอนได้ หรือใครจะทาแบบ อะไรนะ sleeping mask เหรอ อีกทีหนึ่งก็ได้นะ แล้วแต่ของฉันก็ จบตบด้วยอริน ปิ้งปิ้งปิ้ง อย่างละ 350 บาทค่ะ ทักแชท SiRikat ได้เลย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ